นี่คือชุดเครื่องมือที่จะช่วยให้ท่านทำนายหน้า TikTok ได้แบบติด turbo และสามารถรับคอมมิชชั่นได้อย่างรวดเร็วครับ วันนี้ถ้าคุณเองกำลังมองหาวิธีการทำนายหน้า TikTok แล้วให้มันได้ผลลัพธ์เร็วที่สุดนะครับวันนี้ผมบอกได้เลยว่าท่านมาถูกที่แล้ว ที่ท่านเข้ามาทำนายหน้า TikTok หรือการสนใจนายหน้า TikTok ก็เพราะเราเองเนี่ยอยากได้รายได้เข้ามาสู่ในครอบครัวหรือในชีวิตของเราใช่ไหมล่ะและเราก็เห็นว่าโอ้โหมันมีคนอื่นเยอะแยะมากมายที่ทำแล้วเห็นผลลัพธ์ได้อย่างดีเยี่ยมเลย และแน่นอนครับมีอีกจุดหนึ่งที่ท่านอาจจะไม่เห็นครับคนที่ทำแล้วไม่ประสบความสำเร็จก็มีเยอะแยะมากมายเลยไม่เกิดผลลัพธ์กับชีวิตถ้าทำไปเหนื่อยท้อสุดท้ายก็เลิกทำครับและถ้าท่านเองยังคงมีไฟหรือท่านเองเป็นคนใหม่ที่กำลังศึกษาในการทำนายหน้าครับวันนี้ท่านจะไม่ต้องเสียเวลาในการลองผิดลองถูกอีกต่อไป เพราะนี่คือชุดเครื่องมือที่จะช่วยให้ท่านเองสามารถทำนายหน้า TikTok ได้อย่างรวดเร็วเลย มีอะไรบ้างในนี้ครับเพียงแค่ท่านช้อปปิ้งแฟลชไดรฟ์นี้ในแฟลชไดรฟ์นี้นะครับมีข้อมูลพิเศษอยู่ในนั้นที่ประเมินค่าไม่ได้ เพราะอะไรครับ เพราะองค์ความรู้นี้มันจะต่อยอดให้ท่านได้ไม่รู้จบนั่นเอง และแน่นอนครับ มีสูตรลัดอยู่ในแฟลชไดรฟ์ขนาด4จิกที่สามารถใช้ได้ทั้งในคอมพิวเตอร์และในมือถือของเราจะมี sound effect ท่านเอาไว้เก็บงานเก็บไฟล์ต่างๆ ของท่านไว้ได้อีกสบายๆเลย และไม่พอครับ มันยังมีในเรื่องของ guidebook ครับ guidebook ตัวนี้ต้องบอกว่ามันคือ keyword สำคัญของชุดเครื่องมือนี้ เพียงแค่ท่านสแกน QR code ครับ ท่านจะได้เข้าไปพบวิธีการเข้าเรียนคอร์สออนไลน์สุดพิเศษถึง 4 คลาสมูลค่า 5,960 บาทฟรีๆมีอะไรบ้างตอนแรกครับนายหน้า TikTok ติด turbo พิชิตล้าน โอ้โห ต้องบอกเลยว่าวันนี้ครับในการทำนายหน้ามีหลายๆคนที่ประสบความสำเร็จและมีผลลัพธ์มากมายที่เข้ามานับไม่ถ้วนเลย และถ้าท่านเองคนหนึ่งอยากจะให้มันเกิดผลลัพธ์อย่างจริงจังนะคลาสนี้จะเน้นเนื้อเนื้อไม่มีน้ำครับจะพาท่านเข้ามาเรียนรู้วิธีการทำการวางกลยุทธ์การวางแผนงานนะครับการวางแผนการทำคลิปเสาหลักสำคัญในการทำ TikTok และให้เกิดผลลัพธ์อย่างรวดเร็วรวมถึงเวิร์กช็อปภารกิจให้ท่านได้ทำและเกิดผลลัพธ์แน่นอนครับการันตีคลาสนี้ครับมีผลลัพธ์ทุกคนตั้งแต่ที่เข้ามาเรียนเลยโอเคไหมนะครับต่อมาครับสำหรับมือใหม่เลยจ๋าๆเลยและช่องคนยังติดตามไม่เยอะอยากให้มีการ follow หรือติดตามช่องหรืออยากได้เทคนิคทำให้คลิปนั้นเนี่ยมีคนติดตามคนดูเยอะคนกดใจเยอะนะครับไปเรียนรู้เทคนิคในคลาสนี้ครับปั้นช่องให้ปังไวติดจรวดครับซึ่งคลาสนี้ก็ได้รับฟรีอีกเช่นกันสามารถเข้าไปเรียนได้ส่วนอีก2คลาสครับคนที่ไม่มีทักษะการทำรูปภาพออกแบบรูปภาพตัดภาพไม่เป็นครับก็มีการสอนโดยใช้ Canva ด้วยมือถือของเราเนี่ยแหละสามารถดูแล้วก็เรียนได้เลยนะครับต่อมาคอร์สต่อมาคือการตัดต่อวิดีโอเริ่มต้นจะมี KineMaster และจะอัปเดตในเรื่องของ CapCut เพิ่มเติมให้รวมถึงโปรแกรมอื่นในคลาสนี้ท่านสามารถเรียนฟรีได้ตลอดชีวิตมูลค่ารวมกันทั้งหมดนี้ 5,960 บาทแบบฟรีๆดีไหมล่ะโอ้โหได้แค่นี้ก็เกินคุ้มแล้วนะจริงไหมครับโอ้แฟลชไดรฟ์ก็ไปใช้งานได้แล้วก็องค์ความรู้ท่านสามารถครับได้ไม่พอครับเรายังมีกลุ่มลับพิเศษให้กับท่านได้ต่อยอดและก็มีเป้าหมายในการทำนายหน้า TikTok และอยู่ในกลุ่มวันนี้ keyword สำคัญครับเขาบอกว่าให้คุณลองคบเพื่อนสัก5คนที่มีผลลัพธ์ที่ดีในชีวิตที่คุณต้องการนะถ้าคุณอยากทำนายหน้า TikTok ผมแนะนำเลยครับมาอยู่ในกลุ่มคนที่มีไฟมีเป้าหมายแบบเดียวกันมีฝันแบบเดียวกันในการทำนายหน้าแล้วเกิดผลลัพธ์ครับลองดูครับถ้าวันนี้เราเจอคน5คนอยู่ใกล้ตัวเราคุยกันทุกวันในกลุ่มเป็นเพื่อนกันแลกเปลี่ยนกันแต่นี่ไม่ใช่5คนติดต่อไปจะมีเป็น10เป็นร้อยเป็นพันคนที่เรามาแลกเปลี่ยนข้อมูลความรู้และขยันทำมีเป้าหมายร่วมกันชีวิตท่านจะเปลี่ยนไปในทางที่ดีอย่างที่เขาบอกไว้ถ้าท่านอยากประสบความสำเร็จให้ท่านไปมองหาเพื่อนที่ประสบความสำเร็จสัก5คนมาแน่นอนครับท่านชีวิตท่านเองก็จะประสบความสำเร็จไปด้วยเช่นกันและมาถึงแล้วครับโอกาสดีๆแบบนี้ห้ามพลาดแน่นอนครับกดหยิบใส่ตะกร้า แล้วสแกน QR code แล้วไปเจอกันในคลาสเรียนได้แฟลชไดรฟ์แล้วท่านเปิด guidebook ครับแล้วสแกน QR code แล้วก็ไปเจอเจ้าหน้าที่เพื่อเข้าไปเรียนคลาสฟรีๆกันเลยพร้อมเตรียมตัวเข้ากลุ่มลับพิเศษที่จะพาท่านถึงเป้าหมายและได้ในสิ่งที่ต้องการรวมถึงคอมมิชชั่นจาก TikTok มาแบบเร็วๆๆไหลมาเทมาไหลมาเทมาโอเคถ้าพร้อมแล้วนะครับหยิบใส่ตะกร้าตอนนี้มีโปรโมชั่นพิเศษให้กับเรานะครับใครยังไม่ได้โค้ดส่วนลดให้ทักทางร้านค้ามาหรือถ้าท่านเจอกับเพื่อนๆที่ทำคอนเทนต์ไปท่านก็เอาส่วนลดจากเขาเอามากรอกใส่เป็นส่วนลดร้านค้าแล้วก็ช้อปปิ้งในราคาพิเศษของคุณไปได้เลยอย่าช้านะครับโปรโมชั่นนี้มีจำนวนจำกัดนะเพียงแค่100 คนเท่านั้นในโปรโมชั่นนี้แล้วเดี๋ยวเรามาสร้างรายได้ไปกับนายหน้า TikTok ติด turbo พิชิตล้าน